สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องพบปะกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซ่องน้องเดือนพี่น้องจ้า
สบายดีพี่น้อง
วันนี้พี่น้องจ้าเอ้า โอ้ค่ะก็ แม่น้องเดือนได้รับหน้าที่ จากทีมงานทุกคนจ้า ทางในก็ต้มหมอบักใหญ่พี่น้องต้มน้ำลวก พอน้องเดือนกำลังถอนขนเป็ดพี่น้องอีกตัวหนึ่งก็ถอนแล้วเลยหัน ไว้ให้แม่น้องเดือนเล่มเพิ่นว่าอีกตัวหนึ่งก็ยังบ่ทันถอนพี่น้อง เป็ดทั้งหมดมีสามตัวจ้า ป๊าดพี่น้องเอ๋ย หน้าที่ของเราวันนี้ที่รัก คำมืดแน่นอน แม่น้องเดือนได้รับหน้าที่จากทีมงานและสันพี่น้องเอ๋ย ก็สิภาพบสัตว์บคมก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ จักสิมีงานหยังไรพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง จักสิมีงานเฉลิมฉลองอีหยังกันพี่น้องเอ้ย แต่มารุ่นเบิ่งพี่น้องว่าเป็นงานของใคร พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ถ้าต้องมาเหตุไว้เมื่อนี้ พรุ่งนี้วันศีล พรุ่งนี้วันพระ ศีลดับวันศีลดับพี่น้องเอ้ยเมื่ออื่นนะ ทีมงานทุกคนส่วนใหญ่กะ เขาถือเนาะ
จูน้ำห้อนดีกว่าพี่น้อง
วันพระ มวยขาสัตว์ตัดชีวิตพี่น้องเอ้ย เราก็เลยมาเห็ดไว้แต่มื้อนี้ ลงมือเห็ดกับพ่อน้องเดือน ผู้ใดพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นกับพบพ่อกันหน้าน้องเยี่ยมพี่น้อง รอรุ่นรอส้มเบิ่งว่าสิเป็นงานของไผ หรือสิเป็นงานสลองหนึ่งพันสับน้องเยี่ยมบ่ แม่น้องเดือนหับได้ทุกสถานการณ์พี่น้องเอ้ย บ่ว่าเสียนยังแม่น้องเดือนก็เฮ็ดได้เบิด ทางป่าทางสวนขุดห้องน้ำ เฮ็ดได้เบิดพี่น้องเอ้ย ก็แต่ทีมงานสั่งมา ทีมงานสั่งให้จัดการเป็ดว่าซั่น แม่น้องเดือนก็จัดการให้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นไปกินอยู่หน้าน้องเยี่ยม พอน้องเดือนสิไปนำอยู่ ถ้าบ่อยากก็ไป มื้ออื่นจะว่าได้ก่อนของหน้าบ่จ๊ะ พอพอน้องเดือนเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่พี่น้องก็เพิ่นบ่ยากก็จะเพิ่นไปนำ ยากยากได้หลายกว่า กว่าเพิ่นเอาทั้งลูกทั้งเลี้ยงงัว หน้าที่ไผหน้าที่มันมันก็ต่างกันเนาะพี่น้อง คนหนึ่งก็เฮ็ดหน้าที่หนึ่งคนหนึ่งก็เฮ็ดหน้าที่หนึ่ง ไปนำกันบ่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าพอน้องเดือนเฮ็ดช่อง YouTube สิมีคนเขาไปเบิ่งอยู่บ่เนาะ น้องเดือนอยากเฮ็ดอยู่บ่
อยากเฮ็ดอยู่
แต่ก็ยังบ่มีงบประมาณพอพี่น้องเอ้ย มีแต่ช่องแม่น้องเดือนนี่กะ พี่น้องเอ้ยในสคานมลูกค่ะแพนเพิร์สลูกก็แบบว่ากินนมกินนมเปียกกินนมเสริมหั่นแหละ พอเงินเท่ากับหายากพี่น้องเอ้ยในสิคาแพนเพิร์สลูก ค่าบัตรเติมเงินค่าลูกกินนมพี่น้องเอ้ย มีผู้ใหญ่ใจดีมา support เนี่ยบ่พี่น้องเอ้ยช่วยเหลือค่าบัตรเติมเงินแม่น้องเดือน ทุกมื้อนี้แทบจะกินเกลือเลยพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนอยู่เฉยๆบ่ได้พี่น้องเอ้ย เราต้อง วิ่งหาถ่ายขีดถ่ายหาวิวพี่น้อง เพื่อจะได้เงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า พอน้องเดือนกับบริหาหยังแต่ก่อนนะพอน้องเดือนเพิ่นได้เฮ็ดงาน ติดโควิดเขามานี่บ่ได้เฮ็ดงานหยังเลย บ่มีงานให้เฮ็ด คนบัวร้ายขนาดเจ้าของเป็ดเอ้ย เขามาเบิ่งกะ ดูด้วยนะ ลำบากเหลือเกินเป็ดของคุณน่ะ ทำไม่ไหว คนบัวเยอะเกิน คนน้อยๆไม่หานะพี่น้องเขาห้องว่าคนบัวเนาะบ้านเฮา หลายเนาะต้นนั้นมีบ่ มีทุกโตพี่น้องเอ้ย โพดโพ ทอนเมื่อนี่ทอนจนเที่ยงคืนผู้ใดบังคักเลย ยังจะได้เป็ดที่ขาวสะอาดนี่ คนดำขยายสิกล้ากินบ่พี่น้อง
ช่วงนี้คือขาเป็ดหลายแท้ ช่วงนี้คือขาเป็ดหลาย
เขาเห็นน้องนะ
อุ้ยขนนี่นะอันตรายขนาด เยอะแยะเหลือเกินเจ้าค่ะ
เฮ็ดแล้วพุ่นแหละสิปิ้งหัวมันกินพี่น้องกินข้าวบ่ทันกินข้าว แล้วพุ่นแหละสิตัดหัวมันปิ้ง
เป็ดทีมงานพี่น้องเลย แต่พอน้องเดือนว่า เป็ดจะกินได้ก็ต่อเมื่อ เป็ดตาย เป็ดที่ตายก็ต้องเป็ดที่บ่มีหัวเพิ่นว่า <laughs> พอน้องเดือนสิกินหัวมัน ของโปรดเพิ่นพี่น้องเอ้ย ยังก็หัวอีหยังก็ ฮะ
ยังคือนั่งกินเบิร์ดแท้แม่เอาอีกแล้วนี่
บอย
แล้วก็บี
แม่อีกบ่นี่ วะ
หัวทาบี หวีทาบัว
กินลูกกิน กินลูกตาพิวคือให้ให้แม่ป้อนบ่สะ
หวีทาบัวเจ้าค่ะ หัวทาบี
นี่เอาขึ้นไปนี่แหละก็ป่วย
ใส่ไม่ได้เสร็จอายุเลย
อืม และมันก็ใช้ถุงยางเขาไว้เย็นก่อนไปมันอื่น
อืม
แบบตุ
อืม มื้ออื่นก็ต้องเจอกันนาน้องเยี่ยมเหมือนเดิม พี่น้องเมื่อนี้ก็จะได้บริถ่ายคลิปครูจิ้นให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าไลฟ์ช่องนะพี่น้อง น้องมิดเพิ่นก็ถ่ายน้องเยี่ยมก็อยากถ่ายเนาะ เพราะว่าครูเพิ่น เฮาก็บ่มีโอกาสได้ถ่าย เอฟ ซี ได้เบิ่ง ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเขาไปติดตามรับชมช่องเพิ่นพู้นแหละ ช่องน้องเยี่ยมพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้อันสมงบ่ทันผ่าน เมื่อนี่ก็สิได้ออกนอนหน้าคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็สิเลิกเติบ เพราะว่าเฮานอนหน้าตลอดหั้นนะ
เผาเอาไปยังเลยคนมันหน่อย
มันโหดติ
หึ
มันสิได้ติ
ได้ เผาจังเรื่อง เดี๋ยวจะเย็นละเผากระละไว้
เออเผานะเผาอยู่เฮาก็ถอนออกน้ำซะก่อน
อืมเอาน้ำตะกอนนะ
หลังจากที่เฮาถอนคนแล้วก็สิไปเผาพี่น้องให้มันเหลืองๆ
เห็ดไปแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ความยาก ความยากนี่ซ้ำไก่หาโตเป็นตัวหนึ่ง
แม่นไก่เฮ็ดง่ายได้อพี่น้องเฮ็ดบ่ได้ยาก แต่เป็ดกับพี่เนาะ หารุ่นเบิ่งพี่น้อง
ไปเล่นไปยืนนี่นะ
อืม ขั้นตอนการเผาพี่น้อง เผาเพื่อให้มันเหลืองเนาะ คนก็เล่มได้สามีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห เป็ด
มันอยู่
มัน เป็ดพี่ขนาดพี่น้องอู้ ไม่ต้องได้มันไม่ต้องได้เล่มขาดเลยแล้วนี่พี่น้องเอ้ย อ้าวโธ่ เป็ดอ้วนร้ายพี่น้องอ้วนแห้งขนาดเลย มันมาก เผาแบบว่าให้มันเหลืองนะพี่น้องมันหอมเนาะ หอมควันไฟ เผาไปที่ละข้างพี่น้อง ต้องใส่ไฟเสียงแห้งแน่ แต่คนมันกูด อุ้ยพี่น้อง แบบว่ามันเกินนะพี่น้อง อ้าโธ่ สังเกตความมันพี่น้อง อ้าโธ่ เหลืองเลยพี่น้องเลย มันขนาด
แค่เป็ดมันเลย
สุดยอด
ใส่ใส่แล้ว
พี่น้อง
เห็นอยู่เลย
หลังจากทำเสร็จสับเรียบร้อย
พออย่างหัวหน่อย
พอน้องเดือนมาขอกินหัวด้วยจ้าแม่น้องเดือนก็ขออนุญาตทิมงานแล้วทีมงานว่าจัดเลย พอน้องเดือนจัดไปสองหัวจ้าจงไว้หัวหนึ่งจ้าหัวทาบีบ่เฮ้ย
แมน เวลาบีพี่น้องคมอำลำ
แล้วก็ พ่อใหญ่จอยห้ามาเห็นเอ้ยกูขอตับเด้อซูปแล้วก็ย่างตับไปให้เพิ่นพี่น้อง ขอนะจ้าตับหมดจ้าเป็ดจะตายได้ก็ต่อเมื่อไม่มีตับจ้า แต่ไตเขาก็จัดไปให้ทิมงานคือเก่าพี่น้อง เอาให้คือเห็นแต่ซองไตบ่ หรือจะทีมเขาโค้งไตหนึ่ง
เออทีมกับโครงเต็น
อ๋อไตนะไปคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าตับไม่เหลือนะจ๊ะตับกับหัวจ้าแล้วก็หัวใจหัวใจอยากให้เด็กๆพี่น้องน้องเดือนน้องมัดดาประทานกินข้าว ตอนนี้ก็เด็กเลยฮะยังไม่ได้ออกไห้ออกหน้าพี่น้องหลังจากเห็นแล้วก็มืดตื้อๆแนวออกไปทางนอกพู
ตอนนี้ก็ประมาณ
สามทุ่ม
สองทุ่มสองสามทุ่มเนาะ
ประมาณเกือบสามทุ่มแล้วพี่น้องยังไม่ได้ออกหน้ายังไม่ได้อาบน้ำเลย เป็ดคนบัวเยอะเกินพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเฮ็ดแล้ว
กินแล้วเผือกเนาะ
เอาล่ะพี่น้องมานี้ก็ส้มมาพักว่าเลยพี่น้องใครที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ ไปเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้ากับสบายด
สวัสดีพี่น้องพบกันมื้ออื่นเจ้าพี่น้อง
ี